มะปราง อลิสาบอกแบบนี้เมื่อโอบมีข่าววนเวียนสาวชื่อเหมือนกัน เลิกกันแล้วยังเป็นเพื่อนและร่วมงานกันได้เหมือนเดิม สำหรับความสัมพันธ์ของอดีตคู่รัก มะปราง อลิสาและโอบโอบนิธิเพราะตอนนี้ต่างฝ่ายต่างมูฟออนก้าวเดินไปในเส้นทางของตัวเอง ล่าสุดมะปราง อลิสาได้เปิดตัวในงานอีเวนต์พร้อมอัปเดตสถานะหัวใจ และพูดถึงอดีตแฟนหนุ่มโอบนิธิ ว่าเรายังทำงานด้วยกันได้สามารถเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้ ถ้าไม่ได้เจอกันที่ทำงานก็ไม่ได้คุยกัน นอกเหนือจากเรื่องงานเราก็ไม่ได้คุยกัน แต่เห็นในโซเชียลมากกว่าเรา move on อะไรที่จบแล้วก็ทิ้งไว้ ให้เป็นอดีตเป็นความทรงจำที่ดีๆ ส่วนประเด็นที่ฝ่ายชายมีข่าวกุ๊กกิ๊กกับนางเอกสาวสวยปรางกัญญ์ณรัณวงศ์ขจรไกล ที่มีชื่อเหมือนกันอีกสาวมะปรางบอกว่าไม่ได้แซวแต่เห็นข่าวบ้าง ส่วนที่คนแซวว่าโอบก็ยังวนเวียนอยู่คนชื่อปราง มันคงเป็นความบังเอิญมั้งก็เป็นกำลังใจให้